แขกรับเชิญของดิฉันวันนี้เขาเป็นเจ้าของเบิกบานบุรี เบิกบานบุรีมันคืออะไร แต่ว่าจุดเริ่มต้นนั้นน่าสนใจค่ะ เกิดจากที่ลูกชายวัยสี่ขวบ ร้องไห้ อยากจะซื้อโทรศัพท์มือถือเป็นของตัวเอง เบิกบานบุรีจึงเกิดขึ้น เรื่องราวมันเป็นยังไง ต้องคุยกับพ่อแม่ของเด็กชายคนนั้นค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณธีรศักดิ์และคุณจารุวรรณธนพัฒนากุลค่ะ
ความสุขที่ตามหา ไม่เห็นด้วยสายตาคน
ขออนุญาตเรียกพี่จาและพี่ไก่
ค่ะ
เรื่องที่หนูบอกไปว่าเบิกบานบุรีเกิดขึ้นจากตอนที่ลูกชายของพี่ทั้งสองคนสี่ขวบ แล้วร้องไห้อยากได้โทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเบิกบานบุรีนี่ถูกต้องไหมคะ
ครับ
หลายคนอาจจะงงว่าทำไมอะเด็กสี่ขวบร้องไห้อยากได้โทรศัพท์ทำไมมันถึงต้องเกิดเบิกบานบุรีอะไรนี่ขึ้นมาเลยเหรอ งั้นขออนุญาตให้คุณผู้ชมได้ชมคลิปกัน
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญชมค่ะ ตอนนั้นคือลูกเราสี่ขวบ ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อ่า จะย่างสิบขวบค่ะ
จะสิบขวบแล้ว พอลูกร้องไห้ขนาดนั้น เราคิดอะไรแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับคนเป็นพ่อเป็นแม่คะ
ก็เลยคิดว่าเหตุการณ์นั้นมันทำให้เราฉุกคิดนะฮะว่าจริงๆแล้วไอ้การที่อยากจะได้ครอบครองหรืออยากจะต้องการอะไรที่มันมากเกินความจำเป็นเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไม่ใช่เรื่องดีครับ
อ่า
ครับ
ในความเป็นพ่อเราก็รู้สึกว่ามันมากเกินไป
มันก็คงเป็นการเกินความจำเป็นสำหรับเขาแล้วล่ะฮะมันยังไม่ถึงวัยที่เขาควรจะได้แหละครับ
อ่า อ่าแล้วตอนนั้นตอนนั้นคือเขาร้องกับพี่หรือเขาร้องกับพี่จาคะ
อยู่ด้วยกันค่ะ
อยู่ด้วยกันเลยเห็นลูกร้องขนาดนั้น
ช็อกค่ะ วันนั้นช็อก
เออ
เพราะว่าจริงๆเราก็เลี้ยงลูกมาที่แบบไม่ได้ตามใจเขา แล้วก็พาเขาไปอยู่กับง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันหนึ่งที่เขา
เออ
คือเขาบอกว่าเพื่อนเขามี แล้วเขาก็อยากมีบ้าง
เออ อ๋อ
เราก็เลยไปคว้ากล้อง จริงๆวันนั้นที่คว้ากล้องมาถ่ายเพราะตั้งใจว่าเมื่อเขาอารมณ์ดีแล้วอ่ะจะให้เขากลับมาดูตัวเองว่า
อ๋อ
เฮ้ยลูกรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
ร้องขนาดนี้เลยนะลูกเอ้ย
ค่ะ
เออ แล้วก็คิดว่า เฮ้ย ลูกเราทำไมต้องเป็นมากขนาดนั้น
ใช่ คือตอนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเราทำงานทำมาหากินจริงๆแล้วบอกว่าสุดท้ายเราคือต้องการความสุข
เออ ตอนแรกเราก็สร้างครอบครัวมาก็อยากให้ทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุขอยากกินอะไรก็ได้กินอยากได้อะไรเราก็ต้องได้แต่เราเริ่มเอ๊ะ
ค่ะ
วัตถุนี่มันคือความสุขของชีวิตจริงๆหรือเปล่า
ใช่
เออแล้วพี่สองคนจึงเริ่มทำอะไรยังไงขึ้นมาคะ
เราก็เริ่มดูว่าสิ่งที่มันมีเยอะๆเนี่ย คือถ้ามันขาดแคลนมันก็เป็นทุกข์ถูกไหมคะ
อ่า
มันเหมือนกราฟระฆังคว่ำเราเคยเรียนตอนเด็กๆนะกราฟพาราโบลาเวลาที่มันเอ่อเนี่ยค่ะ
อ่า
มีมีตัวอย่าง
เหมือนกับอ่ะมีตัวอย่าง
มีตัวอย่าง
มีตัวอย่าง
อ่ามีตัวอย่างอ๋อ
โอ้พูดถึงกราฟกราฟมา
อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ดีจังเลยแขกรับเชิญดิฉันมีของประกอบเออ
ถ้าสมมติว่า <laughs> ถ้าถ้าอย่างเงี้ยนะคะที่กราฟเนี่ยคือเส้นเนี่ยคือเส้นของการบริโภคถ้าขาดแคลนนะอยู่ทางด้านซ้าย
ยังไงคะพี่ ค่ะ อ่า
ถ้ามีมากขึ้นเรื่อยๆก็ไปทางด้านขวา
อ่าบวกมาทางนี้
อ่าถ้ามีความทุกข์ก็อยู่ด้านล่างถ้าเพิ่มความทุกข์ลดลงความสุขมากขึ้นก็ขึ้นไปแนวตั้ง
ค่ะ อยู่ด้านบนโอเค
นั้นเวลาที่เราขาดแคลนนะโดยเฉพาะขาดปัจจัยสี่มันเป็นความทุกข์ใช่ไหมคะ
อ่า
มันก็เนี่ยกราฟมันก็อยู่ข้างล่างเนี่ยติดลบไปแต่วันหนึ่งที่เราบริโภคไปเยอะๆกินมีกินมีใช้ไปเรื่อยถึงจุดหนึ่งที่มันแบบ
ค่ะ อ่า สูงเลย
ถึงจุดหนึ่งอย่างอย่างลูกเนี่ยค่ะถามว่าเขาเหมาะไหมวัยสี่ขวบที่เขาอยากได้สมาร์ทโฟน
อ่า
หรืออย่างถ้าเกิดคุณแม่ไปทานเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
บุฟ เฟ่
all you can eat buffet อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
พอเราอิ่มถึงจุดนึงโอ้โหมันเสียดายยังอร่อยอยู่ยังกินต่อไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นคะ
อ่า ค่ะ
เราก็เริ่มปวดท้องเริ่มไม่สบายท้องเริ่มเป็นทุกข์เพราะฉะนั้นจุดหนึ่งถึงความพอดีหรือความพอเหมาะกับการบริโภคเนี่ยเราคิดว่ามันจำเป็นนะคะ
อ่าอ่า อ๋อ
เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราก็เลยมองว่าถ้าถึงถึงจุดนี้เรายังไม่รู้ตัวยังทำมันต่อไปเงี้ย
ค่ะ
สมมติเราเราเซิร์ฟให้ลูกอยากได้ซื้อให้
อ่า
มันจะเกิดผลลบไปเรื่อยๆแทนที่จะเป็นความสุขมันจะกลายเป็นความทุกข์
อ๋อ จากที่มันเคยอยู่จุดนี้พอมันเยอะเกิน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 มันออกเนี่ยเกินการบริโภคมันก็จะลงมาถึงเป็นความทุกข์
ใช่ ใช่ซึ่งมันไม่ใช่ทุกข์เฉพาะเรานะคะ
อ่า
เวลาที่เราบริโภคมากๆเนี่ยเราบางทีเราเราทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยซ้ำใช่ไหมในจากการบริโภคของคนที่มันเกินความพอดี
อ่า ค่ะ
นี่เราไม่ได้ต่อต้านการบริโภคไม่ได้ต่อต้านความเจริญหรือเทคโนโลยีแต่มันต้องมีความพอเหมาะพอดี
อ่า อ่า พอดี
และเหมาะสมใช่อย่างเงี้ยอย่างน้องพาว
อ่าเพราะฉะนั้นเมื่อเห็นกราฟอันนี้แล้วโอเคเราพอเข้าใจ
ค่ะ
แล้วพี่สองคนทำอะไรต่อคะพี่ไก่
ก็เลยก็เลยสร้างสถานีขึ้น เบิกบานบุรีขึ้นมาเนี่ยแหละฮะ
เบิกบานบุรีเบิกบานบุรีเป็นสถานที่
ครับ
เป็นแบบที่พักรีสอร์ทโรงแรมอะไรอย่างนี้เหรอคะพี่
ก็ไม่ใช่ฮะเป็นสถานที่ที่ชักชวนให้คนมาอยู่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายอะฮะให้เห็นเห็นมิติการมองชีวิตอย่างเรียบง่ายมีความสุขอย่างเรียบง่าย
อ๋อคือพี่ใช้ทฤษฎีเมื่อกี้นี้
เพราะบางทีเราพูดถึงเรื่องความสุขว่าใช่ความสุข
ค่ะ
เพราะฉะ
ที่มันเกินพอดีมันก็ไม่ดี
เพราะฉะนั้นทำอะไรอยู่ที่ไหนถึงจะพอดี
ครับ
ก็เลยคิดว่าเราควรอยู่กับพวกธรรมชาติ
ครับ
แล้วเบิกบานบุรีอยู่ที่ไหนคะพี่
อยู่ที่ปากช่องค่ะเขาใหญ่
ปากช่อง
เขาใหญ่ฮะ
ใกล้ๆเขาใหญ่ค่ะ
เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมากิจกรรมที่เราเห็นมีแปลงนา
ครับใช่ฮะ
พี่ทำอะไรอะคะ
บางส่วนผมก็ทำใส่ sculpture เข้าไป <laughs> มีอะไรพวกนี้เติมเข้าไปแต่ว่าแปลงนานี่ก็คือทำเป็นเหมือนตรงกลางที่เลยฮะเป็นเหมือนกระเพาะอาหารของที่อะฮะเพื่อให้
อ่าอ่า อ่าอ่า
เพราะเราต้องบริโภคใช่ไหมฮะก็คือทำนาได้แหละครับ
อ่า มีนาอยู่ในนั้น
กินข้าวใช่
ปลูกข้าวอินทรีย์ปลูกผัก
ปลูกข้าว
ปลูกข้าว
อินทรีย์ค่ะ
อินทรีย์ใช่
อินทรีย์อ๋อไม่ใช้แบบยาฆ่าแมลง
ปลูกผักไม่ไม่มีฮะไม่มีฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
มีปลูกผัก
ครับ
ค่ะ
แล้วทำอะไรอีกคะ
ผักอินทรีย์แล้วเราก็มีทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องดินนะฮะเพราะว่าจะให้คนที่มาร่วมก็จะอยู่กับสมาธิอยู่กับมือเนี่ยนะฮะการปั้นดินฮะทำเป็นงานเซรามิกขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
อ่า ให้ปั้นดิน จากที่เด็กจะต้องมาเล่นอีโทรศัพท์ลูดลูดปลืดปลืดหรืออะไรต่างๆจับมาปั้นดิน
ครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมใช่
อ๋อ
เราจะได้สัมผัสดินว่าดินเนี่ยความสุขง่ายๆเนี่ยมันหาได้ง่ายมากเลยฮะจากก้อนดินก้อนเดียวเนี่ยนะ
แค่ปั้นดินเราก็มีความสุขแล้ว
ใช่และสามารถได้แก้วใบเดียวในโลกที่ไม่ไม่สามารถคนอื่นทำซ้ำอีกได้อะไรเงี้ย
ใช่ เอาแก้วไปใช้อีกฮะ
เพราะเราเป็นคนทำเอง
เขาจะภูมิใจ ใช่ใช่
ใช่ฮะ
อ๋อมีเด็กเด็กมี
มีกิจกรรมปั้นดินใช่แล้วก็มีทำเรื่องผลิตภัณฑ์สีเขียวด้วยฮะพวก green green product
เออ คืออะไรคะ
อย่างพวกสบู่อาบน้ำทำความสะอาด
อะไรพวกนี้ พวกสบู่อาบน้ำ
อ๋อทำสบู่
ฮะ
ชีวภาพ
แชมพูอะไรเอง
ครับใช่
ค่ะค่ะ
เออแล้วลงไปว่ายน้ำกันได้เลย
มีฮะเพราะมันติดลำตะคองสองร้อยเมตรนะฮะ
ใช่เราติดคลอง
กระโดดลงกันเลย
ฮะแล้วก็มีรหัสพิษน้ำนั่นคือสิ่งปลูกสร้างแรกๆเลยนะฮะรหัสพิษน้ำเพื่อจะเอาน้ำเข้านาเนี่ยแหละครับ
อ่าอ่าอ่า
มีสไลเดอร์ดินค่ะ
ครับแล้วก็มีสไลเดอร์ดิน
อุ้ยอันนี้ดูน่าสนุก
ฮะคุณกะละแมต้องชอบฮะ
คือพี่ไม่ได้มีแบบว่าเป็นไม้ลื่นที่เราสร้างสรรค์ไม่มี
ไม่มีฮะเป็นฮะ
ไม่ลื่นไม้ก็มีค่ะแต่ว่านี่เป็นดินค่ะ
เอา
เป็นดิน
ดิน
จากบนเนิน
ซึ่งหนูว่ามันน่าจะมันกว่านะ
ฮะลงน้ำเลยฮะปื๊ดลง
ค่ะ
เออ
น้ำเลยความสุขเราก็จะเรียบง่ายมาก
คือ สไลด์ปุ๊บลงน้ำต่อว่ายต่อได้เลย หกปีเจ็ดปีที่ผ่านมาของพี่ที่ได้ทำเบิกบานบุรีนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
ลูกเราเปลี่ยนไปในแง่มุมไหนบ้างแล้วตัวเราเปลี่ยนไปในแง่มุมไหนบ้างคะ
อ่าสมมุติถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเขาจะคงจะวาดเป็นสมาร์ทโฟนหรือว่าอะไรรูดอะไรก็แล้วแต่เครื่องมือหุ่นยนต์นะฮะตอนนี้นี่คือฝีมือน้องผามฮะที่จะมอบให้คุณ
อ่า อ่าอ่า ค่ะ ให้หนู
อ่าค่ะแล้วก็
กะละแมครับใช่
อ๋อขอบพระคุณ
นี่เป็น
แล้วก็มี
ค่ะ
น้องนีนลูกสาวค่ะเขาถัก
มีน้องนีนนะครับเขาทำตัวเคเห็นไหมกะละแม
โอ้ยเป็นรูปกาละแม
ใช่
โอ้ยเอ็นดูขอบพระคุณค่ะ
ถักฮะ อันนี้เขาวาดนก
ค่ะ
ว่านกเงือก
นกเงือกนกเงือกนี่สำคัญมากนะสำหรับป่าเขาใหญ่
นกเงือกเนี่ย อืม
อ่า
ถือเป็นดัชนีที่บ่งบอกเรื่องความอุดมสมบูรณ์ของของป่า
ถ้ามีแสดงว่าป่ายังอุดมสมบูรณ์
ถ้ามีว่าสุดยอดนะฮะที่เขาใหญ่
แล้วอันนี้คืออะไรคะ โอ้
อันนี้ก็คือหนึ่งในกิจกรรมนะฮะก็จะเป็น
ที่เขาได้ปั้น
ชายที่ได้ปั้นนะฮะถ้าคุณกะละแมไปก็ได้ปั้นอย่างเงี้ยครับ
โอ้ โอ้ดีจังเลย
แต่เราก็ให้ทำน้ำเคลือบนะฮะบางทีเราก็ให้ทำ
ทำ
โอ้
แล้วก็
น้ำเคลือบ
อันนี้คือ
อันนี้โปสการ์ดฮะที่อยู่รูปที่อยู่ในนั้นนะฮะ แล้วก็เห็นไหมมีหนึ่งชาม
แล้วก็ยัง มีชาอืม
ทำไมหนึ่งชามล่ะครับทราบไหมฮะ
อามีชาม
มีถ้วยสองใบแต่ทำไมมีให้แค่ชามเดียว
ทำไมล่ะคะ
ชามเนี่ยฮะก็จริงๆแล้วเหมือนเป็นชามของข้าวใหม่ปลามันนะฮะ
อ๋อ
เผื่อจะกาละแมมีคู่หรือมีอะไรก็จะได้ชามทานชามเดียวกันนะฮะจะได้ความสัมพันธ์จะได้แน่นแฟ้น
ขอบพระคุณค่ะพี่ไก่คะ คืออันเนี้ยให้หนูกะกินกับคู่หนู
ครับ
ส่วนแก้วเราควรจะกินกันคนละใบ
ใช่
อ๋อ มองลึกซึ้งกันขนาดนั้นหนูว่าหนูก็ได้กินของหนูคนเดียวเนี่ยแหละค่ะ
<laughs>
ส่วนแก้วหนูก็กินมันซะสองแก้วเลยล่ะค่ะ อันนี้คือโปสการ์ด
อันนี้โปสการ์ดที่ทางเป็นสถานที่ครับ
ค่ะเป็น เพื่อนที่จริงๆแล้วเราทำงานที่นี่ต้องบอกว่าต้องขอบคุณกัลยาณมิตรอีกเยอะแยะนะคะที่ช่วยเรา
ค่ะ
นี่คือเพื่อนน้องนีนผู้ครองนี่ก็เป็นเจ้าของโรงพิมพ์เขาก็กรุณาพิมพ์มาให้
โอ้
นะคะให้พวกเราได้พิมพ์ให้ฟรีค่ะให้คนที่มาได้ได้เขียนโปสการ์ด
ที่ไม่ฟรี ข้างหลังก็จะมีภาพกิจกรรมเล็ก
เออ
ค่ะ
น้อยครับ
ส่งถึงคนที่รักนี่ค่ะ
โอ้โหมันดีจังเลยพี่คือแค่ได้เห็นรูปนะที่พี่เอามาฝากในวันนี้ ก็รู้สึกแล้วว่าแค่เห็นนะเรายังรู้สึกมีความสุขและผ่อนคลายเลยตกลงว่า หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาจากที่เราได้ปรับเปลี่ยน ความคิดของเราจากที่เราได้ลองปรับเปลี่ยนการดำเนินชีวิตของเรา ชีวิตลูกและชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
ตอนที่เราทำกิจกรรมใหม่ๆเราทำกับเด็กชาวบ้านด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็มีถามเพื่อนๆว่าใครมีอะไรอยากจะไปแบ่งปันก็มีของเล่น
อืม
เยอะมากนะคะน้องพามเขาเห็นเขาก็แบบ <sighs> ตาโตโหอันนี้ก็ของพามนี่ของของพามของพามโหไม่ได้นะลูก
เออ เออ
ลูกหยิบได้แค่ชิ้นเดียวที่เหลือเนี่ยป้าๆพี่ๆนาๆเนี่ยเขาฝากมาให้กับเพื่อนๆในหมู่บ้าน
อ๋อ
เขาก็ไม่ยอมสุดท้ายบอกไม่ได้ลูกอันนี้ไม่ใช่ของลูกลูกมีสิทธิ์หยิบได้ชิ้นเดียวแต่เวลาที่
อ๋อ
เราแจกเราก็เริ่มเล่นกิจกรรมแล้วก็เล่นดนตรีเสร็จพอเริ่มแจกของให้แล้วก็ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็แจกก่อนเขาก็ยืนมองยืนไปมาเขาก็เริ่มเข้ามาแล้วเขาก็เป็นคนส่งให้
อ๋อเริ่มรู้จักการให้
ให้เด็กๆน้องๆเองพอให้เสร็จปุ๊บก็เริ่มเห็นสีหน้าเขาเปลี่ยนไปจากตอนแรกกับเหมือนกับไม่ค่อยเต็มใจแต่หลังก็เริ่มยิ้มเนี่ยค่ะ
เออ อืมอืม
แล้วพอเสร็จงานปุ๊บก็ถามเขาว่าเนี่ย ลูกรู้สึกยังไง
อืมอืม
เขาบอกว่าเขารู้สึกมีความสุขที่เขาเห็นเพื่อนๆที่เขาไม่ค่อยมีของเล่นเนี่ยมีความสุขมากเลย
อืม อ่า เออ
ก็เลยถามว่าตอนแรกที่พามอยากได้เป็นของตัวเองทั้งหมดเนี่ยกับตอนนี้พามคิดว่าอันไหนมีความสุขมากกว่า
อืม
เขาก็บอกอืมเขารู้แล้วว่าการให้คนอื่นที่เขาไม่ไม่มีอ่ะ
อืม
มันก็มีความสุขทำให้เขามีความสุขได้เหมือนกัน
วันนี้ทำให้เรารู้แล้วนะคะว่าเบิกบานบุรีมันเป็นสถานที่ที่ทำให้เราได้ได้ไปใช้ชีวิตให้ได้รู้จักการใช้ชีวิตให้มีความสุขจากทางกายแล้วก็ได้รู้จักความสุขจากทางใจ ว่าเราจะมีความสุขกับมันได้อย่างไรขอบคุณที่มาแชร์ประสบการณ์และเรื่องราวส่วนตัวให้พวกเราได้รับทราบนะคะขอบคุณพี่ไก่และพี่จาจากเบิกบานบุรีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงหน้าเรายังมีความสุขที่คุณสามารถสร้างได้ง่ายๆด้วยตัวของคุณเองพักกันสักครู่เดียวค่ะ
ที่ตามหา ไม่เห็นด้วยสายตาคนอื่น น้ำตา